ครับนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเรานะครับช่องพังสมหวังนะครับ วันนี้นะครับผมแล้วก็อ่า ได้มาอยู่บ้านนะครับผม อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ครับตอนนี้เราก็พาสมหวังมาอยู่บ้านนะครับผมเข้าภาวะปกติแล้วนะครับ <laughs> นะครับที่กลับมาจากเที่ยวนะครับผม อ่า นี่เราก็ มา เลี้ยงที่ป่านะครับผมที่อ่าพ่อควานได้ ไอ ไอถ่าย วิดีโอนะครับผมก่อนหน้านี้ นี่นะครับผมเป็นมีบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำไม่ช้างลง นะครับมีบ่อน้ำไม่ช้างลง แล้วก็มีหญ้า <laughs> นิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ ก็เลี้ยงไปนะครับ เพราะว่าอยู่ บุรีรัมย์ไม่ค่อยมีหญ้าสักเท่าไหร่นะครับ ก็เก็บกินแบบนี้แหละครับผม เก็บกินแบบนี้แหละ ไปเที่ยวมาอ้วนเลยนะครับอ้วนเลย นะมีท้องมี เนื้อหนังดำ สมหวังนะครับผมวัยสามสิบห้าปีแล้วนะครับผมนี่นะครับ วัยสามสิบห้าปีแล้วปีหน้าก็จะสามสิบหก สมหวังนะ นี่นะครับ อย่าเดี๋ยวก็ อ่าเอาไปล่ามนะครับผม ล่ามไว้เชือกใส่เชือกยาวๆนะครับ ให้เขาเดินกิน ก็เลี้ยง อ่าแบบธรรมชาตินะครับผมกินหญ้า ลงน้ำนะครับตอนเที่ยงก็ลงเล่นน้ำ เย็นๆนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับตอนนี้ เพราะว่า แถวบุรีรัมย์เขาก็ แถวบ้านเขาก็ทำไร่ทำนากันนะครับก็หมด ก็จะหาหญ้ายากนะครับ หาหญ้ายากหน่อย <coughs> อันนี้เขามีฝนเมื่อ อาอาทิตย์อาทิตย์กว่าแล้วนะครับก็เลยมีหญ้าแบบเขียวๆบ้างนะครับพอได้เล็มได้กินนะครับ พอได้เล็มได้กินครับ มาสมังมา มาเร็ว ไปทางนู้นตะปูทางนี้ตะปูไป นะครับเดี๋ยวไป อ่า พาเขาไปกินตรงที่ อ่าแบบมีหญ้ามีทุ่งนานะครับ ที่เขาเกี่ยวข้าวไปถอยถอยแล้วถอย ถอยนี่ ไม่อยากไปนะครับอยากกินหญ้าตรงนี้ กินไปกินไป นี่ครับดูท้องดูท้องเพิ่งไปกินน้ำมานะครับผมดูดูท้องป่องเลย เดี๋ยวพ่อควาน อ่า <coughs> เดี๋ยวคิดว่าจะพาสมหวังไป ผสมพันธุ์ดูนะครับผมอีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่าเราอยู่บ้านอย่างนี้แล้ว น่าจะเอาไปผสมพันธุ์นะครับ หาทุนนะครับผมช่วงนี้หาทุนก่อน <laughs> ผสมพันธุ์ก็ประมาณหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับผม เผื่อสมหวังมีลูกให้นะครับ เดี๋ยวเราไปผสมพันธุ์ ลองดูนะครับผม เดี๋ยวสมหวังก็ มีลูกหลานให้เรานะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับผม อ่ะที่ข้างหน้าอีกนะครับ ผมตอนนี้ก็ได้ได้ที่ล่ามแล้วสมหวังเก็บดึงเลยเก็บดึง ตอนนี้ให้เก็บเชือกมานะครับเพราะว่าเชือกยาว เชือกยาวเก็บเชือกแล้วเก็บเชือกดึง อ่ะดึงไปดึง นะครับเราก็จะเอาผูกไว้ต้นนั้นเก็บอีกเก็บอีกแล้ว เก็บอีกเก็บเก็บยังไม่สุดเลยเก็บ เออ อีกแล้ว เออพอ พอแล้ว นี่นะครับผมเราผูก ไว้ให้กินครับนี่พอมีหญ้ากินนะครับ นี่หญ้า <coughs> เราจะผูกกับต้นนี้แหละครับ ต้นใหญ่นี่แหละ นี่นะครับผมก็ให้กินบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นที่เขาเกี่ยวข้าวนาปังไปเมื่อกี้นะครับ ก็ให้สมหวังได้กินตรงนี้ เพราะว่ามีน้ำด้วยนะครับผมฝั่งนู้นพาเดินไปดูน้ำ <coughs> ที่ผูกกัน เพราะว่าตอนแดดร้อนๆนะครับแดดร้อนๆเขาก็ จะมาเดินมาลงน้ำตรงนี้แหละ อ่ามีต้นอันนี้ด้วยนะครับผมพอดีเลยอู้ได้กินเลยได้เดินกิน ครับ เอออู้ น้ำ นี่นะครับผมอู้นี่หญ้ายังสวยเลย เขาเรียกเป็นต้น ต้นอะไรเนาะ ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับผม แต่บ้านผมเขาเรียก ภาษาอีสานก็ต้นผือนะครับต้นผือ <laughs> ต้นผือ นี่ น้ำอยู่ฝั่งนู้น นี่ให้สมหวังเดินมากินตรงนี้อู้ตรงนี้ได้ครับได้ล่ามหลายวัน ตรงนี้ได้เลี้ยงหลายวันเลย พอแดดร้อนเขาก็จะมาลงน้ำตรงนี้แหละ พอดีเลยครับ แจ๋วเลยครับตรงนี้ นะครับพอให้ได้กิน ก่อนช่วง ที่ เรากลับมาอยู่บ้านนะครับ นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมช่องพังสมหวังด้วยนะครับผมแล้วก็เพจ อาพังสมหวังนะครับเช่นกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ทางช่องพังสมหวังนะครับผมแล้วก็นะครับ ช่องพังสมหวังก็จะมี อ่าไลฟ์ผลไม้นะครับผม <laughs> ไลฟ์ผลไม้พอได้ค่าหญ้า ให้สมหวังได้กินนะครับผม จะไปซื้อหญ้าให้ ช้างได้กินเพื่อตอนเย็นนะครับ อ่าก็ดีไม่ดีก็อีก สองสาม วันนะครับผมก็จะอ่าไลฟ์ผลไม้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากอ่าพี่ๆแม่ๆนะครับผม นะครับที่ติดตามก็ อ่า <laughs> ช่วยอุดหนุนสมหวังหน่อยนะครับผมก็มีไม่เยอะนะครับก็ยี่สิบตะกร้านะครับผม นะครับก็ไลฟ์วันละยี่สิบตะกร้านะครับ พอให้อ่าได้มีค่ายาค่าอาหารให้กินนะครับผม เนาะ ครับผมก็วันนี้ก็มีคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมมาฝากพี่ๆแม่ๆนะครับผม ก็เข้าสู่ภาวะนะครับผมเลี้ยงตามธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ